มันจะมีเพจหนึ่งที่เขาเคยว่าหนูว่า อาจจะเป็นครั้ง เขาเหมือนว่า เลือกอาจจะเลือกผิดที่เลือกหนูมาเป็น center อะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่ใช่ว่าหนูจะท้อเพราะคำนั้น แล้วหนูก็ไม่คิดว่ามันแรงอะไรนะ แต่แบบมีแฟนคลับมาพูดกันเยอะ เยอะแบบ ตอนนั้นเป็นช่วงงานแคท แล้วเหมือนหนู เหมือนเปิดครั้งแรกแล้วก็มีคนดู แบบไม่ใช่แฟนคลับเราด้วยมีแฟนคลับนักร้องคนอื่นใช่ไหม แล้วเหมือนตอนนั้น ก็ เหมือนตั้งสคริปต์กันไว้แล้วว่าคนนี้พูดจบแล้วหนูจะพูดเข้าเพลงอะไรเงี้ย คือตอนนั้นหนูก็ยังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่เป็นก็ยังทำแบบตามสคริปต์อะไรเงี้ย แล้วก็เหมือน ทำไปแล้วเหมือนมันผิดคิว แล้วหนูก็แบบ ฟังไม่รู้เลยว่าเขาคุยอะไรกันเงี้ยแล้วหนูก็พูดอยู่ดีๆเข้าเพลงเลยแบบบางคนเขาเปิดเพลงซะสวยเลยว่าเออแล้วมาฟังเพลงนี้กันอะไรเงี้ยแต่แบบหนูครั้งแรกหนูก็เลยแบบกดดันมาก แล้วก็ที่ คนก็แบบเริ่ม มีแบบปากเสียงทั้งดีทั้งไม่ดีในแบบโซเชียล
อืม
กดดันมากตอนนั้น <laughs>
เอาแล้วหลังจากที่สมมติเราเจอเหตุการณ์บนเวทีแบบนั้นน่ะ สิ่งที่โมบายทำต่อไปคืออะไรอ่ะ หมายถึงพัฒนารีบ speed ตัวเองไงหรือว่าต้องทำอะไรให้มากขึ้นอะไรเงี้ย
ก็หนูอ่ะ ก็จะเป็นพวกที่หนูบอกว่าการเข้าเพลงการส่งเข้าเพลงเพราะว่ามันเป็นเพลงของเราเราก็ต้องส่งให้มันดีๆแล้วก็ การเข้าสื่ออย่างเงี้ยหนูก็ฝึกทุกวันในห้องน้ำ
อืม
ว่าเราจะต้องพูดยังไง
อะไรเนี่ยลองพูดให้
เอ๊
<laughs> ซ้อมทีหนึ่งให้ดูหน่อยดิอ่ะ เฮ้ยนี่ง่ายแล้วทำมาเป็นปีครึ่งปีแล้ว
หนูก็ยังไม่ดีอ่ะครึ่งปียังเหมือนเดิมอ่ะ
เอาเพลงเกี่ยวกับอะไรครับคุกกี้
ก็อยากจะฝากเพลงนี้นะคะซิงเกิลที่2นะคะชื่อเพลงว่าคุกกี้เสียงทายหรือเคยสะดุดฟอร์จูนคุกกี้นะคะ
อันนี้ อันเนี้ยที่ฝึกในห้องน้ำเต็ม
อาบน้ำอยู่ ก็วันนี้นะเรารู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
เออเออเออรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่มางานในวันนี้
อ๋อรู้สึกดีใจมากเลยค่ะก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ให้พวกเรามารับรางวัลในงานนี้บลาบลาบลาอะไรไป
เออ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 
ได้มันก็จะแบบเป็นทางการเหมือนนักข่าวอะไรอย่างนี้
เออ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 
ขึ้น แบบว่าหนูอ่ะเป็นคนสัมภาษณ์ไม่เก่งแต่แบบ ตอนไป center ก็จะอยู่